สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาเจอกับช่อง DAKNOY นะครับ เป็นช่องของ ชีวิต ประจำวันนะครับ แล้วก็พูดคุยกับเรื่องของ ฟุตบอลนะครับ เกมฟุตบอลนะครับ แล้วก็เป็น สีสันของ ชีวิตในมุมกีฬาของคนรัก ทีมฟุตบอลทีมลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือคืนนี้มีศึกแดงเดือดที่จะ ปะทะกันนะครับ ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นเวลาที่เหมาะเจาะพอดีนะครับ ช่วงจังหวะลิเวอร์พูลนี้ล่า4แชมป์แล้วก็แมนยูขอแค่แชมป์นี้แชมป์เดียวครับ คืนนี้อย่ามองว่าเป็นศึกง่ายๆนะครับ ว่าแมนยูจะ ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ เป็นการเล่นในบ้านนะครับ เล่นในบ้านของ แมนยูในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เกมง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ฝั่งแมนยูนี่ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเอริกเทนฮากเนี่ย พี่แกเล่นใหญ่นะครับ ใส่ทุกนัดนะครับ ไม่ว่ารายการไหนยิ่งเจอทีมระดับหัวแถวเนี่ย แกเน้นเป็นพิเศษนะครับ แต่ในฟอร์มล่าสุดนี่ก็เพิ่งเปิดบ้าน อัดเอเวอร์ตันมาได้2-0นะครับ ซึ่งทีมลูกอมนี่ก็แพ้กับแมนยูราบคาบนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนี่เป็นเกมเอฟเอคัพนะครับครั้งสุดท้ายของเจอร์เกนคล็อปนะครับในชีวิตของการเป็นกุนซือนะครับ เพราะว่าถ้านัดนี้แพ้นะครับ ก็จะเป็นเกมสุดท้ายนะครับ แต่ถ้าชนะเนี่ย ก็จะเข้า ไปช่วงชิงนะครับ แชมป์ที่2นะครับใน4แชมป์ของปีนี้นะครับ ฉะนั้นการคว้าแชมป์โอกาสสุดท้ายเป็นสิ่งที่ทีมนักเตะและก็แฟนบอลคาดหวังนะครับ ยิ่งกว่านั้นก็ไปถล่มสปาร์ตาปรากมาในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ แบบ ยับเยินนะครับ6-1 เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ ซึ่งคาดว่าการแข่งขันนะครับจะเริ่มวันเวลา วันอาทิตย์นะครับที่ 17นะก็คือวันนี้นะครับมีนาคม 2024 นะครับ เป็นเอฟเอคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ แข่งกันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ผู้ตัดสินคืนนี้นะครับเป็นทางด้านจอห์นบรูคนะครับเป็นผู้ตัดสินนะครับ ช่องทางการรับชมก็มีรับชมทางด้านของ beIN Sports นะครับ แล้วก็เวลาการแข่งขันก็ 4 ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดทั้งคู่พบกันนะครับแมนยูชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็ลิเวอร์พูลก็ชนะ 2 นะครับถือว่าสูสีสุดๆนะครับคู่นี้ครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทีมนะครับแมนยูก็ชนะเอเวอร์ตัน 2-0 นะครับชนะ แพ้แมนซิตี้ 3-1 นะครับแล้วก็ชนะฟอเรสต์ 1-0 นะครับ แล้วก็แพ้ฟูลแลม 2-1 นะครับ ชนะลูตัน 2-1 นะครับ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนะครับก็ ชนะล่าสุดชนะสปาร์ตาปราก6-1นะครับลิเวอร์พูลก็เสมอแมนซิตี้1-1นะครับ แล้วก็นัดก่อนหน้านั้นก็ชนะปรากมา5-1นะครับถือว่าขาดลอย แล้วก็ชนะฟอเรสต์1-0นะครับแล้วก็ เกมที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็ชนะลิเวอร์พูลก็ชนะเซาแธมป์ตันนะครับ3-0นะครับ ถือว่าฟอร์มดีมากครับ ล่าสุดนี้ก็มาเจอในเวลาที่เหมาะสมนะครับ เป็นเวลาที่ ทั้งสองทีมนะครับก็เริ่มมีฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะลิเวอร์พูลเนี่ยเกมจัดจ้านนะครับจัดจ้านมากนะครับ มาดูความพร้อมของทีมแมนยูนะครับทีมแมนยูของเอริกเทนฮากนะครับยังไม่สามารถเรียกใช้ลิซันโดมาร์ติเนสนะครับแล้วก็อองโตนี่มาซิยาวได้นะครับเพราะสองคนนี้ยังเจ็บอยู่นะครับส่วนทะเลมาเลเซียลุคชอนะครับ พวก นักพวกนี้ส่วนมากจะเจ็บยาวไม่ค่อย ไม่รู้จะหายเมื่อไหร่นะครับ ทางด้านวันบิซาก้าอีเวนแล้วก็แม็กควายนะครับ เมสันเมาส์นะครับ ข่าวดีนะครับพวกนักเตะพวกนี้นะครับได้กลับมานะครับอย่างเช่นรัตมุดฮอยลุนเนี่ยตัวสำคัญมากนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะได้ลงในเกมนี้นะครับ <coughs> แล้วก็พร้อมกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ <coughs> คาดการณ์ว่า 11 ผู้เล่นตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะมีผู้รักษาประตูอย่างโอนาน่านะครับแล้วก็กองหลังมีดาโลแม็กควายแล้วก็วารานแล้วก็ลินเดเลิฟนะครับ ก็แม็กควายน่าจะได้ลงตัวจริงนะครับส่วนกองกลางเนี่ยคาดว่าจะเป็นบรูโน่นะครับแล้วก็ไมโนนะครับแม็กโทมิเน่นะครับ หรืออาจจะเป็นคามิเซโร่นะครับถ้าไม่เจ็บนะครับแล้วก็ มีกานาโชนะครับแล้วก็ กองหน้าเป็นแรดฟอร์ดนะครับ ก็ใช้วิธีการแบบ ใช้นักเตะนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยยืนทางซ้ายนะครับแล้วก็กานาโชเนี่ย แรดฟอร์ดเนี่ยยืนทางซ้ายกานาโชอาจจะยืนทางขวานะครับแล้วก็ตรงกลางนี่มีรัตมุดฮอยลุนนะครับเป็นตัวล่าตาข่ายนะครับกองกลางนี่ไม่แน่อาจจะใช้บรูโน่คู่กับ กามิเซโร่นะครับหรือว่ามีไมนูนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดไม่มีกามิเซโร่ก็ น่าจะใช้แม็กโทมิเน่นะครับ ทางด้านแมนยูนะครับก็ มีความพร้อมประมาณนี้นะครับก็ทางด้านลิเวอร์พูลนะครับด้านเยอร์เกนคล็อปนะครับจะไม่สามารถเรียกใช้งานของอลิซอนเบเกอร์ได้นะครับอันนี้ประตูทีมชาติบราซิลเนี่ยของเราเจ็บ นานแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ ประตูสำรองนะครับ ประตูสำรองอย่างเคเลเฮอร์ไปก่อนได้นะครับเพราะฟอร์มดีมากนะครับ ทางด้าน บาเซติโจเอมาติปนะครับอาคันทาร่าพวกนี้เจ็บยาวนะครับเจ็บยาว ทางด้านเทรนเนี่ยก็มีความฟิตแต่ว่าก็ยัง ไม่สมบูรณ์นะครับก็น่าจะยังไม่ได้ลงครับ แล้วก็มีโชต้าที่ยังเจ็บอยู่นะครับคือที่โจนก็ยังเจ็บนะครับแต่ในเกมนี้มีปัญหานักเตะบาดเจ็บในหลายรายนะรายล่าสุดนี่สำคัญนะครับอย่าง อิบราฮิมาโคนาเต้นี่ก็สำคัญนะครับ ก็ น่า จะมีลุ้นนะครับแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะหายเจ็บทันในเกมนี้ หรือเปล่านะครับก็คาดว่าประตูเนี่ยใช้ประตูนะครับตัวสำรองอย่างเช่นเคลีเฮอร์ซึ่งทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ข้างขวาเนี่ยจะใช้แบรดลีย์นะครับลงเล่นไปก่อนนะครับ เนื่องจากทางด้านของ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนยังไม่หายเจ็บนะครับตรงกลางเนี่ยน่าจะให้ฟานไดนะครับ ถ้าโคนาเต้หายก็โคนาเต้ได้ลงนะแต่นั้นจะใช้คอนซ่าไปก่อนนะครับแล้วก็ทางซ้ายก็เป็นโรเบอร์สันนะครับ กองกลางนี่น่าจะใช้ตัวเต็ม steam เลยครับอย่างเช่นดอมินิกโซบอสไลน์นะครับ แล้วก็ วาตารุเอนโดนะครับเป็นตัวกวาดนะครับข้างหน้ากองหลังนะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยจะใช้ แมคคาลิสเตอร์นะครับ แมคคาลิสเตอร์เนี่ยพร้อมเต็มที่เลยครับที่จะลงในเกมนี้แล้วก็บ่มเพาะไว้ในเกมนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ฟอร์มดีสุดๆนะครับ ก็เทียบกองกลางกันเนี่ย แมนยูเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับ กองหน้าล่าตาข่ายเนี่ยจะใช้ ทางด้านดาวินนูนเยสยืนตรงกลางก็ นักเตะพลังม้านะครับหลุยส์ดีอาร์ตยืนทางซ้ายทางขวานี่จะเป็นเทพอียิปต์นะครับก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยืนทางขวานะครับ ก็คาดว่าเกมนี้นะครับ จะสู้กันสนุกนะครับ เป็นทีมคู่รักคู่แค้นมาตลอดนะครับเจอกันทั้งในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็เจอกันทั้งใน เกม FA คัพมาแล้วนะครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับ การ พบกันของคู่นี้นะครับก็เป็น ปัญหาว่านักเตะทั้งสองทีมเนี่ยมีนักเตะบาดเจ็บมากๆนะครับที่พอๆกันนะครับแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยครับก็เอาจริงแล้วครับเพราะว่าเป็นเกมเล่นในบ้านของ แมนยูนะครับซึ่งโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยไม่ได้เป็น รีสอร์ทแอนด์สปานะครับที่จะนักเตะ จะเข้ามาเก็บชัยได้ง่ายๆนะครับโดยเฉพาะลิเวอร์พูลซึ่งเป็นคู่รักคู่แค้นกันนะครับ ซึ่ง ชุดใหญ่ที่จัดนะครับถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดของทั้งสองทีมนะครับแล้วก็ ทางลิเวอร์พูลถือว่าได้เปรียบนะครับแต่ว่าการที่เล่นฟุตบอลนัดเดียวนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ไม่มีการต่อเวลานะครับมีการถ้าเกิดเสมอก็ยิงจุดโทษเลยนะครับ รูปเกมคาดว่าทีมเยือนนี้จะครองบอลบุกเข้าใส่นะครับก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยจะบุกเข้าใส่ ทางแมนยูนะครับซึ่ง เจ้าบ้านแมนยูนะครับปกตินะครับถ้าเกิดเป็นในเกมอื่นนะครับในช่วงเวลาอื่นน่าจะ บุกก็ใส่ลิเวอร์พูลนะครับ แต่เกมนี้นะครับถือได้ว่าเป็นรองก็ต้องยอมรับนะครับ ตั้งรับตั้งโซนรับแล้วก็รอโอกาสสวนกลับนะครับ การอาศัยความเร็วของมาคาเลสฟอร์ดนะครับ และก็อเล็กซานโดรกานาโชนะครับเป็นหลักนะครับ แน่นอนว่า ผู้มาเยือนเนี่ยอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยมีผลงานเหนือกว่า แถมยังได้ตัวหลักกลับมาหลายๆรายนะครับ อย่างผู้เล่นคนสำคัญก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับโดมินิกโซบอสไลนะครับ และที่สำคัญคือ พวกเขานะครับก็ มาในช่วงที่ฟอร์มดีสุดนะครับกองกลางอย่างเช่นโซบอสไลเนี่ยกลับมาก็เริ่มฟอร์มดีขึ้นนะครับ หากมองอีกมุมนะครับโอกาสที่แมนยูจะมาขัดขวางการเล่นของลิเวอร์พูลได้นะครับ ก็ต้องอาศัยความเฉียบคมของกองหน้านะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะยากนะครับ น่าจะรับ ตั้งเกมรับเนี่ยแล้วก็สวนกลับเนี่ยลิเวอร์พูลได้ยากเพราะลิเวอร์พูลเล่น press บอลเร็วนะครับ press บอลจากแดนล่างขึ้นแดนบนนะครับ ก็วิ่งกันไม่มีหยุดนะครับ เพราะว่าเป็นการเล่นเพื่อโค้ชและก็เล่นเพื่อแฟนบอลด้วยนะครับ ทั้งนี้นักเตะอยู่ที่ว่าสามารถจะเล่นได้ตามแผนหรือไม่นะครับ ซึ่งเชื่อว่า ลิเวอร์พูลน่าจะดีพอที่บุกมาเก็บชัยชนะ ในเกมนี้ไปได้นะครับ แต่จะขาดไหมนะครับ นั่นเป็นเรื่องที่ น่าจะต้องดูอีกทีนะครับ โดยผมทายสกอร์นะครับว่า แมนยูน่าจะแพ้ลิเวอร์พูลในบ้านนะครับ1-0นะครับ0-1นะครับ เพราะว่า ในเกมนี้นะครับก็ถือว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่าแมนยูอยู่พอสมควรนะครับ อยู่ที่ว่าเกม ลูกแรกนะครับจะได้ทีมไหนนะครับ ทีมไหนจะเป็น ทีมที่มีชัยในลูกแรกนะครับ ก็โอกาสที่จะชนะมีสูงนะครับ ในเกมนี้นะครับ การที่ <coughs> ลิเวอร์พูล <coughs> คิดว่าจะมาชนะง่ายๆนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงนะครับ แฟนบอลหลายๆคนอาจจะมองว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มเหนือกว่าแมนยูมากนะครับ แต่ว่าถ้าเจอในเกมของศักดิ์ศรีเมื่อไหร่นะครับแมนยูก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้ง่ายๆนะครับ ในเกมนี้ก็เหมือนกันนะครับ น่าจะสู้กันสนุกนะครับ และจบการด้วยการที่ ลิเวอร์พูลชนะไปได้ประมาณ1-0นะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ ก็แข่งกันที่ บ้านของแมนยูนะครับ ในเวลา 4 ทุ่มครึ่งของประเทศไทยเรานะครับ ก็ติดตามชมตามเชียร์กันได้นะครับ น่าจะมีช่อง ฟรีทีวีถ่ายทอดน่าจะเป็นช่องไทยรัฐนะครับ แล้วก็ทางบีอิงนะครับที่จะถ่ายทอด ก็ขอให้แฟนบอลดูฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานนะครับ อย่าไปเล่นการพนันนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็ฝากน้องๆหนูๆเยาวชนไว้นะครับ ว่าการพนันเป็นสิ่งที่ ทำให้ชีวิต ชิบหายนะครับ วิบัติไม่สามารถจะ เลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ให้ทำอาชีพสุจริตดีกว่านะครับ ก็วันนี้ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวมาพรีวิวหลังเกมนะครับว่า อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ทีมใดที่จะได้ไปต่อในเอฟเอคัพรอบ 8 ทีมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ